ทำไมสวย
ลูกค้าใส่สวยมาก
คือ คือเข้ากันหมดแท้ละล่ะ คือแมทกันแท้นะ
ค่ะใช่
นะ นี่นะคะ
ใช่
เนี่ยเจ้าของเขา
คนใส่สวยไหม
สวยค่ะ ถึงบอกว่าแมทกันเลย
แมทกัน
แมทกันเลย
สวยๆเดี๋ยวได้เอาช่องตะวันรัศมีนะคะ
นะคะทุกคน
เดี๋ยวเปิดดูใน
เนี่ยเนี่ย
YouTube จะ
อืม เนี่ยนะคะ
ตะวันรัศมี อ่าน่าน่าจะไม่มีแต่ความรู้สึกของแปมเบอร์เบอร์
เนี่ยนะคะ
L พอดี
สวยนะคะทุกคน
ถ้าถ้าเบอร์ M มันมันกุดอ่ะ มันเพราะว่า pattern เดียวกันหมด
ค่ะแต่มันจะเสียช่วงช่วง
จ้ะ
สวยจริงๆนะคะสวัสดีสิบห้าท่านด้วยนะคะ
ใช่ที่เราไม่มาตรฐาน อ๋อไม่ใช่มาเป็นคนมาตรฐานค่ะ
ฮะ
แต่ว่ามันกดตัวนี้มันเลยดันขึ้น เป็นเพราะเสื้อมันแน่น
อืม
เป็นกับเสื้อมันแน่น แต่ถ้าใส่เบอร์ L มันจะไม่เป็นแบบนี้สังเกตให้เมื่อกี้เห็นไหม
อือฮึ
ใส่ใส่เบอร์ L ทรงนี้มันจะบีบ มันจะบีบมันมันจะไม่ค่อยใหญ่
หรือว่ามันมันยกขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะดันขึ้นค่ะ
อ๋อเขาตัดให้ยกขึ้น ยกหุ่นขึ้น
จะยกขึ้นใช่
ให้ดูเพรียว
ให้ดูเพรียวระหงแต่ไซส์
นะคะ
L เมื่อกี้ก็พอดี
ใส่ละหงนะคะ
เอาเบอร์ L พอดีก่อน
เราไปด้วย
นี่นะคะทุกคนสวยนะคะ
อย่าถ่ายหนูนะคะ หนูจะแก้แล้ว
<laughs> รีบหลบเลย
แม่รีบหลบ
หนูจะแก้แล้วหลบ
รีบหลบเลย เนี่ยนะคะทุกคน
ไม่มีแม่ก็ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
นะคะทุกคนสวยจริงๆนะคะ เนี่ย
อย่าหันกล้องมานะคะหนู
คำ ค่ะค่ะค่ะ
ยังช่องไม่มีคนติดตามนะ
<laughs> นะคะเนี่ยไหมนะทุกคนมีทั้งไหมมีฝ้าฝ้ายนะคะทุกคนนะคะ ร้านคุณแปมผ้าไทยก็มาออกบูธวันเสาร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะจัดที่ว่าการเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ทุกๆวันเสาร์เลยนะคะ แล้วก็วันธรรมดาก็จะร้านก็จะอยู่ตรงเพชรเกษมพลาซ่านะคะทุกคน
พอดีแล้วลูกค้ามีปัญหาอะไรวันหลังถ้ามันดูแน่นหนูแบบเก็บให้มันเก็บฟรีไม่คิดตังค์แต่ในความรู้สึกของแฟนคือพอดี
เพชรเกษมพลาซ่า นะคะ อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูใส่ดูสิ
พอดีอ่ะโชว์หน่อยตอนนี้นั่นได้แล้ว
เนี่ยสวย วี
ดีไหมคะ
bye bye กล้องด้วยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์นะเนี่ย เก็บไฮไลท์ไว้ในช่องเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอค่าสปอนเซอร์แต่นางแบบด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะโอเค
นางแบบสวย
สวยค่ะนางแบบสวยค่ะ
พอดี
แต่แต่พี่ตะวันชอบอันนั้นแหละ แต่ว่ามันดูเหมือนจะอันนี้ไป
มันแน่นไป
ตอนนี้มันถ้าเบอร์
มันต้องเบอร์ต้องเบอร์
M ต้องแน่นไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไซส์นี้พอดีเนาะแม่เนาะ
เบอร์ M จะแน่นไปสำหรับลูกค้า
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันแล้ว
แต่เราพอ
ตอนตอนเรา
แต่คน
พอเราเห็นมันบานอย่างเงี้ย
กินอิ่มนะ
เราก็เหมือนกับว่ามันใหญ่
อ๋อ มันบานทำให้ทำให้เรามีส่วนทรง
มันเป็นเพราะบาน
อืม
ค่ะทำให้เรามีส่วนทรงส่วนทรงองค์เอวที่สวย มันดีไซน์ของมัน
ถ้าใส่กับผ้าขนที่เย็บสำเร็จแล้ว
<laughs>
เย็บสำเร็จจะเข้ามาก
อืมอันนั้นสวยกว่าเลย
พอดี
สีนี้ค่ะ
เออค่ะสังกัดสีนี้นะแต่นี่ก็สวยเพราะว่าเวลาเราทานอะไรเข้าไปมันจะไม่อึดอัดนะคะคุณขา อันนี้จะสวยนะคะแล้วก็สีจะออก
จ้ะ ก็ถ้าถุงจะออก
สีจะออกมุดมุดม่วงแล้วก็ม่วงฟ้าอมนะคะ
ฟ้า ฟ้าก็ได้ ฟ้าฟ้าอ่อนนะไม่เข้มนะ
สวยนะคะ
ฟ้าฟ้า
ฟ้าคราม
สวยนะทุกคนนี่นะ ชิงๆเลยอ่ะ
อ๋อหน้านางได้เลย ถ้าหน้านาง
โอ้ยกับเพิ่นคนงามใส่หยังก็งามเลยค่ะพี่น้องจ้าโอ้เนาะข่อยสะออนลูกหลานหนูกินข้าวกับอิหยังหนูคือจังหุ่นงามแต่ละลูก
ที่แม่พากินแต่ตำป่น
อีแม่ก็กินตำป่นโอ้ยยายสิไปกินตำป่นน้ำว่ามันซอยให้ยายกินข้าวหลายตัวนั้น <laughs> นะทุกคนอันนี้ก็นะคะสวยจริงๆนะคะทุกคน
ต่อไม่ได้ อ่า <laughs> มันจริงๆมันขายสองพันเก้าลดได้ลดได้สองพันนะคะเพราะว่าเป็นวันครู
เหมือนไม่ถอนบอก
จ้ะอันเดียวกัน
อืมทุกคน เนี่ย มีให้เลือกมากมายเลยหรือว่าฉันจะชอบเสื้อเนี่ย นะแบบพิธีการหน่อยนะคะ
ดอกพิกุล
เนี่ยดอก
ไม่ใช่ค่ะดอก
เนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะคะทุกคนร้านผ้าไหมนะคะ
อ่า ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมทอเครื่องถ้าเขาทอเครื่องจะมีส่วนผสมนิดนึงนะคะเพราะผ้ามันจะตึงค่ะแต่ถ้าเป็นแบบไหมมันจะหลุด
อืม
ได้
นี่นะคะทุกคนสวัสดียี่สิบห้าล้านดวงชัยด้วยนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะนี่สนใจนะคะคุณแปมผ้าไทยนะ นะคะ อยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์และก็ ร้านก็จะอยู่เพชรเกษมพลาซ่านะคะทุกคนก็มาเลือกซื้อเลือก
อย่าหันมาอีกนะ
ชมได้เลยนะคะ <laughs> เนี่ยสีนี้สวยมากเลยอ่ะ ให้ถ่ายแต่เสื้อยังไม่ถึงคุณนะ <laughs> นี่ว่าท่านได้อนุญาตเลยว่าหารไทยเกิดถอดรุ่นคุณดอก <laughs> นะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมก่อนนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยอันนี้สีงามงาม อืม ผ้า